ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตนะ วิธีการใช้งานแล้วก็รีวิวเจ้าเครื่องลับคมดอกสว่าน ยี่ห้อ SCHEPPACH นะครับผมนะครับ รุ่น DBS แปดร้อย ตัวนี้นะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสามารถรับดอกสว่านแล้วผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ตัวเครื่องเขาเนี่ยสามารถที่จะรับดอกสว่านได้ตั้งแต่ สามถึงสิบสาม มิลลิเมตรเลยนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ภายในกล่องนะก็จะมีในส่วนของคู่มือให้นะครับ อ่าเครื่องนี้คือผมได้มาแล้วผมก็เอามาทดลองรับอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ใช้เป็นแล้วนะครับผมนะครับ อ่าส่วนเครื่องเนี่ยผมได้มาจากร้านว่านหอพะเยานะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ไปติดต่อสั่งซื้อกันได้นะครับผมนะครับครับต่อมาภายในกล่องนะเปิดมานะครับ ก็เจอในส่วนของตัวเครื่องนะ แล้วก็มีคู่มือให้หนึ่งฉบับนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็พอเราออกมาปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเครื่องของเขานะครับผมนะครับ ตัวก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะ ประมาณคืบฝ่ามือได้นะ ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะนะครับผม ยกได้สบายๆเลยนะครับผมนะครับ ความเร็วรอบมอเตอร์อยู่ที่ สี่พันสองร้อย รอบนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ สามารถรับดอกสว่านได้ตั้งแต่ สามถึงสิบสาม มิลลิเมตรนะ สเปคเขาได้แค่นี้นะครับผมนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะว่าตำแหน่งตรงไหนเป็นอะไรนะครับผมนะครับอันแรกเลยก็คือเป็นตรงนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เป็นเอาไว้จับดอกสว่านนะครับ นี่จะเป็นลักษณะกลมๆแบบนี้นะครับ มองเข้าไปจะมีรูเวลาเราบิด หรือว่าเวลาเราหมุนเข้าไปตรงนี้ก็จะไปจับดอกนะครับผม ต่อมานะครับ ในส่วนของเอ่อสถานีที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นสถานีที่หนึ่งนะครับ สถานีที่หนึ่งเนี่ยเอาไว้ตั้งดอกสว่านนะครับ อ่า อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ใช้เครื่องลับหรือว่าเครื่องที่เอาไว้ลับคมอะไรก็แล้วแต่นะ มันจะมีตัวตั้งนะครับต้องตั้งให้ดีนะ ถ้าตั้งไม่ดีเวลาเราไปลับจริงมันก็ไม่ได้มุมนะครับ แล้วก็ไม่คมด้วยนะนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของอันที่สองนี้นะครับ ช่องที่สอง station ที่สองตรงนี้นะครับ ก็จะเขียนไว้เลขสองนะ เอาไว้รับในส่วนของหน้าดอกนะครับ หน้าดอกตรงไหน อ่ะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูก่อน อ่ะเอาดอกใหญ่สุดเลยนะ หน้าดอกนะ หน้าดอกก็คือตรงนี้ครับ บริเวณที่มันเรียบๆเนี่ยครับ เรียบๆตรงนี้นะครับ เขาเรียกหน้าดอกนะครับ ที่เราจะต้องทำการลับนะนะครับส่วนสันดอกด้านในเนี่ย จะรับในส่วนของ station ที่สามนะครับ เราต้องลับหน้าดอกตรงนี้สองข้างก่อนนะครับ ให้มันได้ระนาบหรือว่าให้ได้ความคมก่อนแล้วเราค่อยไปลบนะครับ ใน station ที่สามตรงนี้มันจะมี station ที่สามช่องที่สามตัวนี้ก็คือเอาไว้ลบบ่านะครับ บ่าหลังของ ของหน้าดอก ที่เราไว้ลับคมนะครับเขาจะบากตรงเนี้ย นะครับด้านคมด้านหลังเนี้ยออกไปนะครับเพื่อให้เวลาสว่านกินเจาะแล้วมันกินเหล็กเนี่ยมันจะกินในส่วนของหน้าที่เป็นคมๆนะครับมันก็จะกินเข้าเหล็กได้ง่ายขึ้นอันนี้คือดอกนี้ยังไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวผมจะเอาดอกที่ผมใช้แล้วแล้วมันสึกนะเดี๋ยวผมจะมาลับให้ดูว่าก่อนแล้วก็หลังจะเป็นยังไงนะครับอ่ะอันนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นดอกเบอร์เก้านะ ดอกสว่านเบอร์เก้านะครับก็จะสังเกตได้ว่าหัวตอนนี้หัว นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะฝั่งนี้ตรงนี้นะครับอ่ะหัวเนี่ยมันบิ่นนะครับแล้วก็ไม่ได้ความคมแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบๆนะครับ ไม่มีความคมแล้วคือมันมันสึกไปหมดแล้วเดี๋ยวผมจะเอาดอกเนี้ยทำการลับให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมครับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องเอาเอ่อตัวจับดอกก็คือตัวนี้นะ เขาจะเสียบอยู่บริเวณช่องตรงนี้นะครับเนี่ยอยู่บริเวณช่องตรงนี้นะให้เอาตัวจับดอกขึ้นมานะครับแล้วก็หมุนนะครับหมุนจะมีหมุนตามเข็มอย่างนี้นะกับหมุนทวนเข็มนะครับถ้าหมุนทวนเข็มเนี่ยตัวตัวจับดอกเนี่ยมันจะอ้าออกนะครับแบบนี้นะนะครับของผมที่ผมจะสาธิตตัวนี้จะเป็นดอกเก้ามิลนะก็คือจะทำให้ดูเห็นชัดๆหน่อยนะครับจะเลยใช้ดอกใหญ่นิดนึงนะครับใส่เข้าไปนะจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ยังหลวมอยู่นะเห็นไหม ยังหลวมอยู่นะครับเราก็ จับให้แค่พออยู่นะนะครับให้พอจับดอกได้นะครับไม่ต้องแน่นนะแล้วก็ให้เขาขยับได้นิดนึงนะครับ นะครับจากนั้นนะให้เราเอาเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งตรงนี้นะครับช่องที่หนึ่งตรงนี้โดยการกดตรงนี้นะครับกดตรงนี้ลงไปนะนะครับ สังเกตตรงข้างในนะตรงนี้เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูนะครับข้างในตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นเหมือนปากเอาไว้จับดอกทีนะเวลาเราใส่ดอกก็คือว่า อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ให้ดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะตะแคงเครื่องให้ดูนะนะครับอ่ะใส่เข้าไปแบบนี้นะแล้วเรากดตรงนี้ทีนึงนะครับแล้วเราก็เสียบเข้าไปนะ นะครับจะสังเกตได้ว่าตรงข้างในเครื่องตรงช่องที่หนึ่งมันจะมีเหล็กสีเงินเงินตรงนี้อยู่นะครับไอ้เหล็กสีเงินเนี่ยคือเป็นตัวเอ่อยันกับดอกสว่านนะครับให้เราจับตัว หัวจับแบบนี้นะอย่างนี้นะครับ ครับก็ให้เรามือดันดอกไว้แบบนี้คือตอนนี้ดอกผมยังไม่ได้ล็อกนะนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ นะครับ เสียบเข้าไป ดันดอกนะเนี่ยเอาเอาตรงหัวดอกตรงนี้นะครับไปชนกับตัวเหล็กสีเงินเงินในเครื่องตรงนี้นะเดี๋ยวผมเอียงนี้ก็ได้จะได้เห็นนะครับ เปิดกดนะครับกดออกมาแบบนี้แล้วก็ดันเข้าไปอย่างนี้นะนะครับแล้วก็ กดกดตัวเบ้าตรงนี้นะครับให้ลงล็อกเข้าไปแบบนี้นะครับตอนตอนก่อนเข้ามันจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมเรากดเข้าไปให้ได้แบบแบบนี้นะแล้วเราก็เลื่อนดอกสว่านนะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนเนี่ยเอ่อไม่อยากทำแบบวิธีของผมก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะคือมันทำได้สองแบบนะครับถอดดอกมาก่อนนะครับแล้วก็ปักตัวนี้เข้าไปนะอย่างนี้นะครับแล้วก็คลายตรงนี้ออกนะครับจนดอกเราสามารถใส่เข้าไปได้นะครับเราก็ใส่ดอกเข้าไปอย่างนี้นะ อ่านี่ยังแน่นอยู่นะครับต้องคลายออกมานะครับ อ่าพอดอกเราทะลุมาถึงข้างในตรงตรงด้านนี้เห็นไหมดอกตอนนี้ดอกมาแล้วนะแต่ผมยังไม่ได้กดนะครับผมก็จะต้องกดตรงนี้นะครับแล้วก็เอาดอกไปชนนะครับตัว stopper ข้างในที่เป็นสีเงินเงินนะนะครับแล้วเราก็หมุน นะครับ นะครับ หมุนนิดนึงให้มันพอประคองไว้ก่อนนะนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ปล่อยนะครับ ปล่อยตรงนี้นะแต่สังเกตที่ดอกสว่านนะครับเวลาเราจับเนี่ย นะครับ ดอกสว่านในตัวข้างในตรงเนี้ยตรงช่องที่หนึ่งตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นเหมือนปากคีบนะครับอย่าไปจับตรงนี้นะ ให้จับที่ข้างที่เป็นร่องนะ กดเข้าไปตรงที่เป็นร่องแบบนี้นะครับ ที่เป็นร่องตรงนี้นะ สองข้างนะครับเวลาจับอย่างนี้นะให้มันอยู่ในร่องอย่าไปจับอยู่บน ตัวผิวของดอกสว่านตรงนี้นะครับมันรับไม่ได้นะมันคนละมุมนะครับโอเคแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะแบบนี้ ขั้นตอนนี้ผมจะขอละเอียดนิดนึงเพราะถ้าเกิดตั้งผิดเนี่ยรับยังไงก็ไม่คมนะครับนะครับกดตรงนี้นะแล้วก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็สังเกตตอนนี้หน้าดอกผมที่เป็นร่องมันออกมาข้างนอกเห็นไหมครับผมจะหมุนนะให้มันออกข้างๆแบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อยตัวจับนะครับพอเราปล่อยตัวจับเนี่ยมันก็จะหนีบอย่างนี้นะครับหรือไม่ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ใส่ไปแล้วมันอยู่มันอยู่ผิวดอกเนี่ยให้เราหมุนดอกสว่านนะเนี่ยพอเราหมุนปุ๊บเนี่ยล็อกมันจะไปไม่ได้แล้วสังเกตนะเอาใหม่อีกทีนะครับอ่าสมมุติว่าพี่ๆท่านไหนจับแล้วผิดวิธีอยู่ก็คือไปจับที่ผิวดอกบริเวณด้านบนตรงนี้นะผิวดอกด้านบนตรงนี้นะนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่เข้าไปก่อนนะครับจับที่ผิวดอกด้านบนแบบนี้นะให้เราหมุนดอกสว่านนะครับเอามือตรงเนี้ยหมุนนะครับหมุนปุ๊บ เนี่ยมันจะไม่ไปแล้วมันจะเหมือนจะลงร่องแล้วนะครับเนี่ยบิดไม่ไปแล้วนะครับนะครับก็โอเคเท่านี้ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ล็อกตรงนี้ให้แน่นนะครับกดให้ชิดนะครับแล้วก็ล็อกให้แน่นแค่นี้นะครับ ถ้าตั้งตรงนี้ผิดนะครับยังไงยังไงก็รับไม่ได้นะครับมันมันผิดมุมมันนะครับผมเพราะส่วน station ที่หนึ่งเนี่ยเอาไว้ตั้งมุมในการรับนะครับผมนะครับ นะก็จะประมาณแบบนี้นะครับให้แน่นนิดนึงโอเคนะครับจากนั้นเราก็ปล่อยครับออกมานะครับนี่ดอกก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือพร้อมที่จะเอาไปลับเลยนะต่อมานะครับสถานีที่สองนะ นะครับก็ให้เราเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับมันจะมีร่องตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีร่องบนกับล่างให้เราเอาร่องตรงเนี้ยใส่ให้ตรงนะครับ แบบนี้เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงอันนี้คือก่อนลับนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลับนะเนี่ยสังเกตนะครับ เยินมากเลยนะครับผมเอาไปเจาะอะไรก็ไม่รู้นะครับ นะนี่นะอย่างนี้แล้วเราก็บิดตรงนี้มาซ้ายก่อนนะครับบิดมาซ้ายก่อนก็ได้หรือว่าบิดมาขวาก่อนก็ได้นะครับเพราะเวลาเราทำการเจียเราต้องบิดไปบิดกลับแบบนี้นะนะครับผมนะครับก็เสียบเข้าไปนะ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องเปิดเครื่องก็คือด้านตรงนี้มีสวิตช์อยู่นะกดเปิดเครื่องนะครับจะได้ยินเสียงการเจียแล้วนะครับสังเกตนะเดี๋ยวผมจะเริ่มเจียแต่ว่าจะให้พี่ๆดูยังไงดี เนี่ยครับใบเจียมันอยู่ตรงข้างในนี้เห็นไหมอ่าเดี๋ยวผมบิดอย่างนี้ก็ได้ไม่รู้เห็นไหม เนี่ยครับผมก็จะบิดนะได้ยินเสียงไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะบิดก่อนนะพอดีผมจับไม่ถนัดนะผมจะบิดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราเจียจนเสียงมันเริ่มเงียบนะก็คือตัวใบเนี่ยเขากินเนื้อเหล็กไปแล้วนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือยังมีเสียงอยู่นะ อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวผมจะบิดนะครับตอนนี้เสียงเริ่มจะเงียบแล้วนะครับเห็นไหม อย่างนี้ก็คือด้านนี้เสร็จแล้วนะครับเนี่ยเงียบแล้วนะครับก็คือใบเขาสึกไปแล้วนะหน้าใบถูกเจียไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องแล้วผมจะถอดมาให้ดูนะครับว่าออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเห็นไหม เห็นด้านนี้ไหม อันนี้คือรับไปแล้วนะด้านหนึ่งนะครับ นี่นะเห็นไหมเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูมุมมุมจอนะครับ อ่ะต่อมานะครับก็เดี๋ยวผมจะรับอีกฝั่งนะตอนนี้จะเห็นได้ว่าดอกเนี่ย มันถูก ถูกถูกแบบกัดหน้าไปนะถูกรับหน้าตรงนี้หายไปเลยนะตรงนี้ยังไม่ยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวผมจะกลับอีกด้านหนึ่งแล้วก็ทำเช่นเคยก็คือบิดไปบิดมาเช่นเคยนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะครับผมนะครับโอเคเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะแต่ก่อนอื่นต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับเปิดเครื่องก่อนนะ อ่าผมเปิดเครื่องนะแล้วผมก็บิดไปทางใดทางหนึ่งก่อนนะแล้วก็แล้วก็ค่อยๆกดลงไปครับ อ่าเดี๋ยวผมนิดนึงนะครับแนะนิดนึงเวลาที่เรากดดอกเข้าไปอ่ะเวลาที่เราทำการรับนะครับถ้าเรากดแรงไปเนี่ยมันไปขืนตัวมอเตอร์ก็ให้เราผ่อนมือนิดนึงนะครับคืออย่าไปอัดแรงไปเต็มมือนะครับให้เราแบบกดให้จนมีเสียงเจียพูดง่ายๆว่าเรากดเข้าไปให้มีเสียงเจียนะครับแล้วเราก็ค่อยๆหมุนจนเสียงเจียมันหายไปนะครับ เนี่ยเสียงเจียมันเริ่มเบาแล้วนะครับ เนี่ยเงียบแล้วนะครับ นะครับตอนนี้เงียบแล้ว นะครับก็เดี๋ยวผมปิดเครื่องแล้วมาดูกันว่าอีกด้านหนึ่งที่เจียไปแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่ครับโอ้ย กริบเลยครับ หน้าดอกคมกริบเลยนะเห็นไหม อ่านี่นะครับอีกด้านหนึ่งที่เรารับเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะส่องแบบนี้นะครับจะได้เห็นนะจะสังเกตว่าตอนนี้มุมของดอกเนี่ยด้านหน้าเนี่ย ได้ระนาบแล้วก็ได้สมมาตรกันแล้วนะเพราะว่าเราเจียสองฝั่งนะครับแล้วก็ดูหน้าหน้าดอกนี่เห็นไหม เงาเลยครับ ก็คือมันรับดอกเรียบร้อยแล้วแต่ยังเอ่อยังไม่เสร็จนะต้องเอาไปรับคมหลังดอกเนี่ยก็คือใบหลังตรงนี้มันต้องเตี้ยลงไปนิดนึงนะ นะครับดอกเจาะเหล็กเนี่ยมันถึงจะเจาะเวลาเราไปใช้งานจริงมันถึงจะเอ่อกินเหล็กได้ดีกว่านะครับผมนะครับนะครับแต่อย่างนี้ก็ใช้ได้นะแต่ยังไม่ยังไม่ครบสูตรนะครับต้องเข้าเบอร์ที่สามอีกนะครับเพื่อเจียหลังดอกตรงนี้ออกไปนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไงนี่คือก่อนเจียนะเดี๋ยวผมเจียเอ่อ station ที่สามเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะแกะมาให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะต่อมานะครับก็ ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีร่องตรงเนี้ยเบอร์สามก็มีร่องแต่ร่องเล็กกว่านะตรงนี้นะครับใส่เข้าไปให้อยู่ในร่องนะครับแบบนี้แต่เบอร์สามจะฟิตนิดนึงนะนะครับบิดก็เหมือนกันเห็นไหมฮะบิดเหมือนกัน นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะ ผมเปิดเครื่องนะครับแล้วผมจะบิดนะ มีเสียงเหมือนกันนะครับ แต่เสียงจะเบากว่านิดนึงนะ อ่าเพราะตอนนี้มันเจียแค่หลังดอกนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้เงียบแล้วนะครับ ก็ถอดออกมานะ ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ถอดมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะรับอีกด้านหนึ่งนะครับผมนะครับ แต่ก่อนอื่นให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตนะครับว่า ผมมองชัดนะ แต่ไม่รู้พี่ๆเห็นป่ะนะ มุมตรงเนี้ย มุมด้านหลังดอกตัวนี้มันหายไปเลยนะนะครับ ด้านนี้ยังไม่ยังไม่เจียนะ จะเห็นได้ว่ามันปูดขึ้นมานะ เห็นไหม นะครับ แต่ด้านหลังตรงเนี้ยเจียตรงเนี้ยถูกลบไปแล้วนะครับ มันก็จะ slope ลงมาตรงเนี้ยนิดนึงนะครับ เพื่อที่เวลาเราเจาะเนี่ยมันจะฝั่งนี้มันจะไปกินเหล็กได้ดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมรับฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งมา เพราะฝั่งนี้ผมยังไม่ได้รับนะนะครับ ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้นะ นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องเหมือนเดิมครับ นะครับ แล้วก็บิด อ่ะแสดงว่าข้างนี้ข้างเมื่อกี้ที่เราเจียนะ ถ้าอย่างเงี้ยก็คือเราก็กลับด้านนะครับ เพราะตะกี้ผมถอดมาแล้วผมก็ไม่ไม่ได้ mark ตำแหน่งไว้ว่าฝั่งไหนเจียแล้วนะ ฝั่งนี้เจียแล้วนะครับ แล้วก็บิดกลับมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิม นะครับ นะครับ อ่ะใส่แค่นี้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็บิดไปทางขวานะครับ เนี่ยได้ยินเสียงเจียแล้วนะครับ ค่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปฟึดฟึดอย่างนี้นะ ถ้าฟึดอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยมันไปขัดตัวใบเจียนะครับ มันจะทำให้เจียเนื้อเหล็กไม่ออกนะ เหมือนไปขืนแรงมอเตอร์ครับ อ่าเนี่ยครับ ต้องให้เสียงมันเงียบที่สุดนะ เหมือนหรือว่าไม่มีเลยก็ได้นะครับ อ่ะโอเค อ่ะโอเค นี่เงียบแล้ว แสดงว่าถูกเจียไปทั้งสองมุมเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ นี่อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าตัวดอกเห็นไหมฮะ มันถูกเจียออกไปนะ เห็นไหม เนี่ย ถูกลบไปเลยนะ เห็นไหมข้างๆตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูดีกว่า ครับ โอเคครับ รูปก็จะอยู่มุมตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็นี่ครับ ตอนนี้ก็คือรับเสร็จแล้วหนึ่งดอกนะ เดี๋ยวผมจะถอด วิธีการถอดก็จับแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนออกมาเนี่ยครับ เนี่ยครับ ดอกเสร็จแล้วนะ นี่ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู อันนี้หลังทำนะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปที่ก่อนที่จะรับให้ดูนะครับผม อันนี้ก็ขึ้นรูปให้ดูนะ เป็นรูประหว่าง อันนี้คือก่อนรับนะครับ แล้วก็อันนี้คือหลังจากที่รับแล้วนะ จะสังเกตได้ว่าความคมของหน้าดอกเนี่ยมันต่างกันมากเลยนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ใช้งานได้ดีนะครับ เนี่ย อันนี้คือผม รับครั้งเดียวก็ได้เลยนะ เห็นไหม นะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ แล้วก็คมกริบเลยนะครับผมนะครับ ครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ วิธีการรับดอกสว่านโดยใช้เจ้าเครื่อง SCHEPPACH นะครับ รุ่น DBS800 ตัวนี้นะ ก็ถือว่าโอเคนะ ดูดิ เงาแวบเลยอ่ะ แล้วก็ถ้าถ้าไม่ใส่ถุงมือนี่เอามือไปจับจะรู้สึกถึงความคมได้เลยนะครับนะครับ เพราะว่าเขาจะรับอยู่อ่าสอง step นะ ก็คือตรงนี้บริเวณตรงนี้หน้าดอกตามที่ผมบอกนะ แล้วก็ข้างหลังดอกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะลบให้มันตรงนี้มันเตี้ยกว่านะครับ เวลาเรากดสว่านไปเจาะชิ้นงานเนี่ยมันจะจิกได้ดีกว่านะครับนะครับ ก็ไปประมาณนี้เลยนะ ถ้าเราไม่มีเครื่องเราบางทีเราเจียเราได้แค่หน้าเดียวไง เออมันมันมันไม่สมมาตรกันนะครับ ระหว่างสองฝั่งมันก็ทำให้เวลาที่เราไปเจาะเนี่ย ก็อาจจะกินเหล็กได้ไม่ดีเท่าแบบนี้นะครับผมนะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะ วิธี รับดอกสว่านโดยใช้เครื่องรุ่นนี้ของผมนะเอ่อคือส่วนใหญ่ที่พี่ๆไปใช้กันแล้วมันรับไม่ได้หรือรับไม่คมเนี่ยมันสำคัญอยู่ที่ station ที่หนึ่งตรงนี้นะครับเราต้องทำการตั้งดอกเนี่ยให้มันได้ศูนย์ของเครื่องก่อนนะครับที่เขาออกแบบไว้คือศูนย์แบบไหนเราต้องรู้ก่อนเราต้องเข้าใจก่อนว่าเครื่องตัวนี้นะครับมันเอ่อรับดอกในท่าแบบไหนในการจับของเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือฐานจับนะครับมันจะมี mark อยู่นะครับสองฝั่งเราต้องรู้ก่อนว่าเราจับเนี่ยแล้วมันได้ตรงตามตำแหน่งที่เขาออกแบบไว้หรือเปล่านะครับถ้ายังไงออกแบบเนี่ยเวลาเรากดเข้าไปให้มันรับเนี่ยมันก็จะได้มุมแบบนี้เลยนะครับเนี่ยตามที่เราต้องการแบบนี้เลยนะครับคมกริบเลยนะครับผมนะครับครับก็ลองดูนะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆที่ใช้เครื่องลับดอกสว่านแล้วยังแบบเอ้ยรับยังไงทำยังไงอะไรเงี้ยก็ลองเข้ามาชมคลิปนี้เป็น guideline ได้นะครับผมนะครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบาย